สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEESAWSEEN นะคะ วันนี้Monthly See ประจำเดือนสิงหาคมเนาะ <laughs> ขอโทษต้องขอโทษจริงๆที่มาช้านะคะ เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้ว <laughs> ที่ฉันต้องโยกย้ายนะจ๊ะ ทีเนี้ย เราอาจจะไม่ได้เปิด Oracle มากนะคะ เพราะตอนนี้มี Oracle แค่1สำรับนะคะไพ่ไม่ได้ขนมาเลยเนาะ ไพ่จะอยู่ในลังอีกลังหนึ่งที่ยังไม่สามารถขนมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เราก็จะขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle สำหรับนี้นะคะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยก็อาจจะไม่มี <laughs> คำแนะนำให้เนาะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ วันนี้ก็สำหรับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตก แต่ถ้าใครสะดวกดูตามโหราศาสตร์ไทยหรือตะวันออกหรือลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอะไรก็แล้วแต่นะที่สถิตอยู่ใน ช่วงเวลาเกิดของคุณเนี่ยก็ได้หมดเลยนะคะ เอาตามสะดวกนะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอันนี้เป็นดวงรวมๆจริงๆ เป็นดวงทั่วๆไปไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่ง นะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะดูชีวิตทั่วไป การเงินการงานนะคะ จากนั้นก็จะไปเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนโสด คนไม่ชัดเจน คนมีคู่ค่ะ โอเค มาเริ่มต้นกันเลยสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ขอดูชีวิตรวมๆหน่อย เป็นไงบ้างเดือนนี้ ธาตุน้ำ The Magician กลับหัวมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ Death นะคะ The World Wow สีไม้กลับหัว 3ถ้วย ได้สำหรับเป็น Queen ถ้วยนะคะ สักครู่หนึ่งนะ ทำไมเอียง <laughs> เอียงขนาดนั้น ทำไมถึงเอียงขนาดนั้น โอเค เรามองว่าเดือนสิงหาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจบบางอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ทีเนี้ยมันขึ้น The Magician หัวกลับขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยเนี่ย เราคิดว่า เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ตัวคุณจะต้องไปเจอกับคนที่ใส่หน้ากากเข้าหาคนที่ไม่ค่อยจริงใจหรือว่าสถานการณ์บางอย่างที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะ อะไรที่มันยังเป็นความลับหรือว่าใครที่ทำอะไรลับหลังคุณเนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องระวังมากๆเลยในเดือน สิงหาคมนี้นะ ใครทำธุรกิจก็อาจจะมีโอกาสที่จะ โดนทุจริตหรือว่า ถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ก็ต้องระวังเรื่องของการทำอะไรลับหลังกัน มันขึ้นไพ่ของการทำอะไรลับหลังกัน แต่มันก็จะมีเรื่องดีๆตรงที่เรามองว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของคุณนะ เดือนสิงหาคมเนี้ย เพราะว่ามันมีการจบและการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งมองเห็นได้ชัดเจนมากๆจาก2ใบนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลง แต่ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็ สำหรับคนบางคนหรือว่าในบางท่านน่ะ คุณอาจจะไม่ค่อย ชอบการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะคะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่มั่นคงหรือว่ามันอาจจะยังมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่สามารถปรับตัวได้หรือว่า ปรับจูนสถานการณ์หรือถ้าหากมีการโยกย้ายขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกคิดถึงบ้านหรือว่ามีโฮมซิกขึ้นมาก็ได้นะในบางคนบางท่านเพราะว่าเป็นไพ่สี่ไม้หัวกลับ คุณยังไม่สามารถ settle หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คุณยังไม่ชินกับชีวิต หรือว่ายังไม่ค่อยชินกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ทีเนี้ยมันก็ เรามองว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้หรือว่ามันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องก็ได้นะ ที่อาจจะไม่ต้องเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังอะ แต่มองว่ามันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นด้วยพลังงานของ3ถ้วย แล้วคิดว่าการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรใหม่ๆที่เข้ามา ถึงแม้ว่าเราจะต้องเจอการปรับตัว แต่มันก็จะมีเรื่องดีๆ ถ้าใครเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่ เรามองว่าคุณจะเจอสังคมที่ดีนะคะ แล้วก็มีคนคอย support หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณได้มีการเฉลิมฉลอง หรือว่ามีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในบางกรณีบางคนบางท่านเนาะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย <laughs> ต้องขออภัยเรื่องเสียงรถด้วยนะ คนที่นี่เขาแว้นนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าสิงหาคมเนี้ย มีทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีนะคะ อ๋อใช่ ขึ้น The Magician ขึ้นมาเนี่ย ถ้าหากว่าใครเริ่มงานใหม่หรือว่าต้องจำเป็นที่จะต้องเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ เรามองว่ามันก็จะมีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดี แต่เหมือนจะเป็นส่วนน้อยนะ เพราะว่า3ถ้วยอ่ะมันก็เป็นเหมือนกับ community หรือว่าสังคมอ่ะ3ถ้วยมันคือการรวมกลุ่ม เราคิดว่าส่วนใหญ่อ่ะจะเป็น จะดีกับคุณอะสังคมรอบข้างแวดล้อมใหม่ๆของคุณเนี่ย มาดูเรื่องของการงานกันหน่อยสิ <coughs> สิงหาคมนี้ การงาน5ดาบนะคะ อัศวินดาบ <coughs> High Priestess The Emperor Queen ถ้วย ใต้สำรับเป็น1เหรียญชัดเจนมากๆเลยว่าธาตุน้ำคุณน่าจะมีเกณฑ์เริ่มงานใหม่ๆจริงๆอ่ะ นะคะ หรือถ้าหากว่า มันไม่ได้เป็นการโยกย้ายหรือเปลี่ยนงานเลยเนี่ย เรามองว่าจะมีโอกาสใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ โอกาสที่มันจะสามารถทำให้งานนี้เป็นงานที่มั่นคงหรือว่าเป็นงานที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในภายภาคหน้า เป็นงานที่ มีความชัดเจนแล้วก็เจริญรุ่งเรือง คือมันมีความเป็นไปได้ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังมันจะเป็นจริงอะ เป็นโอกาสที่ดีอะ พูดง่ายๆนะคะ แต่ทีเนี้ยเดือนนี้มันอาจจะมีเรื่องของการ ไม่เห็นด้วยทัศนคติไม่ตรงกัน มีความขัดแย้งกันในที่ทำงาน หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นจาก The Magician คนนี้นะ เพราะว่าเหมือนไพ่มันตรงกันเลย <laughs> มันอาจจะเป็นคนในที่ทำงานเนี่ยแหละที่ เฟกใส่คุณ หรือว่าคุณอาจจะมีปัญหากับ คนที่ขี้เมาขี้นินทาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เรามองว่าธาตุน้ำค่อนข้างที่จะสู้อยู่เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่า คือเป็นไพ่ที่คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไรกระตือรือร้นในการทำงานมากๆ แล้วตัวคุณจะค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการงาน โดดเด่นจน กระทั่งมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณ และเป็นเดือนที่คุณแบบ ปังมากอะในเรื่องงาน <laughs> แถมยังมีคนสนับสนุนแล้วก็คอย support อยู่สม่ำเสมอในบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้อะไรใหม่ๆได้โอกาสใหม่ๆอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาของการเจริญเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าเป็นการเปลี่ยนแปลง ระดับหนึ่งเลยทีเดียว มันเป็นอะไรที่ว้าวนะธาตุน้ำดีมากอะพลังงาน <coughs> เดี๋ยวเรามาดูการเงินกันหน่อย The Moon กลับหัวนะคะ The Lover สามไม้ อัศวินไม้นะคะสี่เหรียญ ใต้สำรับเป็น 8 ดาบกลับหัว ในบางคนบางท่านมีโอกาสที่จะหลุดพ้น <laughs> จากพันธนาการหรือปัญหาภาระทางด้านการเงินนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เดือนนี้มันขึ้นคำว่าตัวคุณอาจจะใช้เงินหรือหมดเงินไปกับความสบายใจ ความสะดวกสบาย เรียกว่า ใช้เงินไปกับการเปย์ตัวเอง หรือแม้แต่กระทั่งเปย์คนที่เรารักนะคะ คือเหมือนกับว่าอยากใช้อะไรก็ใช้อะ <laughs> อาจจะเป็นพวก เสริมความงาม เครื่องแต่งกายอะไรก็ได้ที่มันเหมือนจุกจิกจุกจิกนิดนึงอะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่คุณอยากได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เซนส์เราขึ้นมาว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องการมาโดยตลอด นะคะ แต่ทีเนี้ย คุณค่อนข้างที่จะมีการวางแผนทางด้านการเงินค่อนข้างที่จะดี แต่ว่า หรือถ้าหากว่าคุณไม่ได้วางแผนเนี่ย ไพ่เขาก็แนะนำให้คุณวางแผนทางด้านการเงินให้ดีนะ เพราะว่าเดือนนี้คุณจะจ่ายเร็ว <laughs> คิดเร็วทำเร็วจ่ายเร็ว อะไรประมาณนี้ หรือในบางคนบางท่านอาจจะหมายถึงสิ่งที่คุณจะจ่ายอ่ะ เป็นสิ่งที่คุณวางแผนมาโดยตลอดก็ได้ว่าเราอยากได้สิ่งนี้เราต้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องออมเงินกันหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดู Oracle กันนะคะว่าเขาอยากแนะนำอะไร ธาตุน้ำบ้าง เขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำบ้างคะ ใบแรกได้ I honor my self-worth by asking for what I want นะคะ ใบนี้เนี่ยบอกว่าตัวคุณจะซื่อสัตย์กับตัวเองกับคุณค่าของตัวเอง ด้วยการที่ถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ตัวคุณต้องการมากที่สุดนะคะ มองว่าเดือนสิงหาคมเนี้ยตัวคุณจะได้รู้จักคุณค่าของตัวเองหรือว่าสิ่งที่ตัวคุณต้องการหรือ passion หรือ ความต้องการของตัวเองอะ คล้ายๆกับ inner self ประมาณนั้นนะคะ ไปต่อมา I claim my desires ใช่ไหม <laughs> desires แหละ I hold great vision I am ready to receive นะคะ เรามองว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ หรือตัวคุณจะได้รับโอกาส เป็นโอกาสที่ตัวคุณเนี่ยสมควรที่จะได้รับนะคะ และสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณพยายามมาโดยตลอด มันเป็นสิ่งที่เป็นผลของการกระทำของคุณที่เกิดขึ้นจาก อดีตอะมันจะส่งผลในเดือนนี้แหละ แล้วตัวคุณก็พร้อมแล้วนะที่จะได้รับโอกาสดีๆอย่างนั้น เลิศมากอะพลังงาน <laughs> I am committed but to bringing forth my greatness I will no longer play small. โอ้ <laughs> เป็นเดือนที่คุณจะเล่นใหญ่นะ เหมือนกับว่า คุณกำลังแบบว่า มันเหมือนเป็นเดือนที่ พลังงานทั้งหมดเนี่ย หรือว่า เป็นเดือนที่ passion หรือ inner ของคุณอะมันค่อนข้างที่จะแรงกล้ามากๆ อาจจะเป็นเดือนที่ sense คุณแรง แล้วก็คุณทำตามสิ่งที่คุณต้องการ คุณฟังเสียงหัวใจตัวเอง คุณทำตาม passion ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองอะ แล้ว มันทำให้คุณมีความกล้ามากยิ่งขึ้น แล้วก็ สู้มากยิ่งขึ้น กระตือรือร้นกับสิ่งที่คุณต้องการมากยิ่งขึ้น คือคุณจะไม่ได้มาแบบเล่นๆแล้วอะ คุณจะแบบเล่นใหญ่ไปเลย อะไรประมาณเนี้ย แล้วเรามองว่า มันจะส่งผลที่ดีมากๆเลย ซึ่ง The Emperor รอคุณอยู่นะคะ <laughs> The Emperor คือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เรามองว่ามันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นๆอยู่เหมือนกัน มันไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่ The Empress อย่างเงี้ย แต่ The Emperor เป็นคนที่มีอำนาจ มีหน้าที่การงานที่ดี มี การประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างจะสูง ซึ่ง เลิศมากพลังงานของชาวธาตุน้ำ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องความรักกันบ้าง ดูซิจะเลิศเหมือนเรื่องชีวิตทั่วๆไปเปล่า <laughs> ต้องดีสิใช่ไหม มาดู ล้างไพ่แป๊บนะ ความรักนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่คนโสดธาตุน้ำนะจ๊ะ คนโสดธาตุน้ำ 7ดาบกลับหัว ควีนดาบกลับหัวนะคะ 2ดาบ The Star กลับหัว 3ถ้วยกลับหัว <laughs> ทำไมอะ Judgment ทำไมอะคนโสด ทำไมเป็นอย่างนี้อะ คนโสดเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เพราะว่าเรามองว่าตัวคุณอะ ยัง เหมือนคุณยังไม่สามารถออกมาจากคนเก่าๆได้อะนะคะ เดี๋ยวเราขอขยาย7ดาบนิดนึง สงสัยว่าเป็นเรื่องอะไร อัศวินเหรียญ 10 ดาบนะคะ แล้วก็ The Tower เรามองว่าคุณยังมั่นคงให้กับคนเก่าๆ หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคนเก่าๆอาจจะกลับคืนมา หรือคุณอาจจะคุยกับเขาอยู่แล้วก็ได้นะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ตัวคุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะไปในทิศทางไหน แต่คุณไม่สามารถที่จะ ตัดหรือว่าตัดสินใจให้มันเด็ดขาดได้กับความสัมพันธ์นี้จริงๆ ทั้งๆที่ตัวคุณก็รู้สึกว่า คุณก็รู้อยู่ว่ามันไม่ค่อยมีหวังแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะ intense พอสมควร คือมันจะ อ่อนไหวง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ย มันเหมือนตัวคุณก็มีความสับสนในตัวเองเหมือนกันว่า นี่เราคิดถูกแล้วใช่ไหมกับการที่เรากลับไปคุยกับคนเก่าๆ หรือว่า เรารู้อยู่แล้วว่ายังไงสมุดเล่มเดิมก็ต้องจบลงเหมือนเดิมนะคะ หรือในบางคนบางท่านถ้าหากว่าคุณมีคนคุยอยู่แล้ว เรามองว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาในอดีตเนี่ย มันจะกลับย้อนคืนมา แต่ตัวคุณก็ยังไม่สามารถที่จะ ดีลกับคนคนนี้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดีลกับการตัดสินใจของตัวเองให้มันเด็ดขาดได้จริงๆเพราะว่าคุณก็ยังอยากที่จะยื้อความสัมพันธ์นี้เอาไว้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ นะคะ เดี๋ยวเราให้ขอคำแนะนำจากไพ่ดีกว่าเนาะให้คนโสด คำแนะนำจากไพ่ให้คนโสดนะคะ Hermit กลับหัว อัศวินถ้วย 8 เหรียญ The World Death กลับหัวนะคะ 2 เหรียญ <laughs> ถ้าฝ่ายไหนเป็นคนที่กระทำผิดเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นฝ่ายคุณเองหรือเปล่า แต่ไพ่บอกว่า ให้คุณลองเปิดใจแล้วก็ออกมาจากถ้ำของคุณดูแบบคุณอาจจะปิดตัวเองก่อนหน้านี้จากเรื่องอดีตเก่าๆที่มันเคยผิดพลาดมา จากสิ่งที่มันยังเป็นปมในหัวใจคุณที่มันยังไม่สามารถทำให้คุณแบบว่า เปิดใจ รับคนใหม่ๆ หรือรับคนคนนี้กลับมาแต่ไพ่รู้สึกว่า จะพูดถึงคนปัจจุบันหรือว่าคนเก่าๆ คนที่คุณกำลังดีลอยู่ด้วยเนี่ยแหละ แต่จำเป็นที่จะต้องเปิดใจนะคะ แล้วก็ลองพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่จบและ ยังไม่มี ยังไม่มีไพ่ใบไหนที่จะขึ้นมาว่ามันจะจบได้อะ <laughs> มันยังเป็นเดทกลับหัว แล้วก็ The World กลับหัวอยู่เลย คือมันยังไม่จบนะ ความสัมพันธ์เนี้ย ให้ลองประคับประคองแล้วก็ ลองไปต่อเรื่อยๆกับคนคนนี้ ไม่ต้องรีบร้อน นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนไม่ชัดเจนจ้า คนไม่ชัดเจนธาตุน้ำนะคะ The Sun The Magician ว้าว ห้าเหรียญกลับหัวว้าว <laughs> อัศวินดาบนะคะ 7ถ้วย เดี๋ยวเราดูหน่อยว่า7ถ้วยคืออะไร The Fool <laughs> โอเค 2เหรียญกลับหัว ว้าว The Lover ใต้สำรับเป็นควีนเหรียญ คือสถานการณ์ของคนไม่ชัดเจนนะ เรามองว่า เดือนนี้มันค่อนข้างที่จะเลิศมากๆ ปังมากๆเลยนะ แบบแฮปปี้กันทั้งสองฝ่าย แล้วก็มีการพัฒนาทางด้านความรู้สึก แล้วก็ทางด้านความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควร อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ดูเหมือนว่าปัญหาที่มันยังคาราคาซัง หรือว่าเป็นปัญหาที่มันจำเป็นที่จะต้องแก้ไข หรือช่องว่างในความสัมพันธ์เนี่ย มันเริ่มลดน้อยลงแล้วนะคะ เนื่องจากทั้งคู่เนี่ยน่าจะพยายามแก้ไขปัญหาตรงนั้น หรือว่า ปล่อยปัญหาให้มันจัดการตัวของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องไปฝืนอะ คือมันจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณสองคนเนี่ยจะเข้าหากัน แล้วก็ สานความสัมพันธ์ให้มันแบบว่าแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เป็นความสัมพันธ์ที่ มั่นคงมากยิ่งขึ้น แต่ทีเนี้ย มันยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่ พลังงานสลับกันได้นะ เขาอ่านคนอีกคนนึงไม่ออก อาจจะเป็นเขาอะไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ หรือ คือเขาดูคุณไม่ออกอะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าตัวเขาเองเนี่ย หรือว่าฝ่ายคุณหรือเปล่านะ ที่ยังรู้สึกว่า ยังอยากที่จะหลั่นล้าอยู่ต่อไป เหมือนกับว่ายังไม่พร้อมที่จะยึดติด เพราะว่าตัวคนคนนั้นเองอะก็ อาจจะมีตัวเลือกอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ทีเนี้ยมันเป็นไปได้ว่าเดือนนี้การที่เขามีตัวเลือกก่อนหน้าเนี้ย มันอาจจะ เหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันกำลังไปด้วยดีใช่ไหม มันอาจจะทำให้ตัวคนคนเนี้ย ปล่อยอีกคนนึงไปเพื่อที่จะมาเลือกคนที่เขารักก็คือตัวคุณ เพราะว่าสถานการณ์มันดีมากๆเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดความรู้สึกกันหน่อยว่าเขาคิดยังไงกับคุณรู้สึกยังไงนะคะ6เหรียญ1เหรียญกลับหัว ทำไมไพ่ออกมาหลายใบ7ไม้ The Moon เลิศอยู่นะ2ถ้วยทำไมล่ะ7เหรียญ7เหรียญกับหัว5ไม้4ดาบ ใต้สำรับควีนถ้วยนะคะเขารักคุณแหละแต่ว่าดูเหมือนกับเขาก็ยังลังเลแสดงว่าเป็นฝ่ายเขานั่นแหละที่ยังรักอิสระอยู่นะคะคือเขาลังเลแล้วก็เขากำลังตัดสินใจว่าเอาไงดีจะลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์นี้ดีไหมตัวเขาอะดูเหมือนจะยังไม่พร้อมเพราะว่า ตอนนี้เขายังไม่สามารถให้ความชัดเจนหรือว่าให้สถานะอะไรที่มันมั่นคงหรือว่าชัดเจนอย่างที่คุณต้องการได้จริงๆอะ แต่เขาก็จะพยายามให้ความสัมพันธ์นี้นะไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ take action อะไรนะแต่แค่มันยังไม่สามารถชัดเจนได้ตัวเขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันคือความสบายใจ นะคะแต่มันอาจจะมีบางอย่างที่เขายังรู้สึกว่า มันเหมือนกับ เขายังไม่ค่อยมั่นใจหรือเขายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยากในบางกรณีเนี่ยอาจจะหมายถึงคุณกับเขามีความต่างกันหรือเปล่าต่างกันทางด้านใดด้านหนึ่งแต่ตัวเขามองว่า เขายังไม่พร้อมที่จะให้ต้นรักต้นนี้มันเติบโตไปได้ขนาดนั้นน่ะ นะคะ เหมือนกับก็ยังสับสนอยู่เหมือนกัน <laughs> รักก็รักแต่ว่าอาจจะ ยัง รักตัวเองด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการ take action ของเขามันจะ 50-50 จะไม่ 100% เต็มที่นะคะมันจะ แบ่งหนักแบ่งเบาแบ่งรับแบ่งสู้ประมาณนี้ ไปต่อกันที่คนมีคู่นะจ๊ะ คนมีคู่ธาตุน้ำค่ะ8ไม้กลับหัว The Wheel of Fortune Chariot กลับหัว คุณเป็นอะไรกันจ๊ะ โอ้ยทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น The Hangman The Hangman คืออะไร ขอดูหน่อย Strength คือคนมีคู่นะ เรามองว่าเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ toxic มากๆเลย คือคุณดูไม่ค่อยสื่อสารกัน ดูไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุย แบบว่าถ้าหากว่าคุยเนี่ยอาจจะเป็นการคุยที่ไม่ได้เปิดใจหรือว่าไม่ได้ออกมาจากใจจริงๆ เหมือนแบบถามคำตอบคำ หรือว่ามันไม่ได้มี มันอาจจะหมายถึงการสื่อสารที่เข้าใจกันผิดพลาดก็ได้นะ และยิ่งเป็นคนที่มีระยะทางห่างกัน หรือว่ามีอุปสรรคในความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะยิ่งมองว่า ทำไมความสัมพันธ์นี้มันต้องยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ด้วย ทำไมอุปสรรคมันต้องเยอะขนาดนี้ ทำไมเรายังไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาหรือว่าแก้ปัญหาตรงนั้นได้ โชคชะตาไม่เข้าข้างเราเลย มันก็เลยมีอาการของความท้อแท้ แล้วก็มีความอึดอัดในความสัมพันธ์ เหมือนกับอย่างที่เราบอกว่าคุณคุยกันน้อยมาก หรือถ้าหากว่าคุยแต่ก็ไม่ยอมเปิดใจคุยกันถึงเรื่องของปัญหาที่มันอยู่ภายในความสัมพันธ์นี้จริงๆนะคนมีคู่ นะคะ อันนี้คือคำแนะนำจากเราก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องเปิดใจคุยกันนะ เพราะว่าความอึดอัดตรงนี้มันทำให้มันเป็นก้าวไม้ก็คือคุณจะรู้สึกอึดอัดมากๆ แล้วคุณจะรู้สึกเหนื่อยมากๆกับความสัมพันธ์นี้ แต่สุดท้ายแล้วอะยังไงความสัมพันธ์นี้ก็ยังไปต่อด้วยพลังงานของ strength นะคะ เพราะว่า ต่างคนต่างรู้แล้วอะว่าทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถเดินไปต่อได้หรือประสบความสำเร็จได้ คือคุณจะได้คำตอบ คุณอยากที่จะไปต่อ คุณก็ต้องอดทนแล้วก็พยายาม จัดการปัญหาที่มันอยู่ในความสัมพันธ์นี้ นะ อันนี้เป็นไพ่ที่เขาออกมาเลยนะ ว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่คำแนะนำจากเรา <laughs> นะคะ โอเค มาดูความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อย ความคิดความรู้สึก 3ไม้ คิงไม้กลับหัวนะคะ The Emperor 4เหรียญ 10ไม้กลับหัว The Emperor คือ 9ดาบ Devil 5ดาบ ใต้สำรับเป็น3เหรียญ ความคิดความรู้สึกของเขาว่าเขายังอยากมีคุณในชีวิตอยู่ต่อไป เขายังไม่อยากปล่อยคุณไป ยังไงยังไงเนี่ย คนคนนี้ก็จะพยายามจัดการหรือว่า manage หรือ วางแผนให้ ละเอียด แล้วก็ คือเขาจะมีการวางแผนมากยิ่งขึ้นกับความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะให้มันไปต่อได้ แต่ตัวเขาอะเหมือนกับไม่ค่อยมีความมั่นใจหรือว่าขาดความมั่นใจบางอย่าง อาจจะ เป็นความมั่นใจในตัวเอง นะคะ ที่เขายังขาดอยู่ ก็ไม่แน่ใจว่าปัญหาของคุณเนี่ยมันคืออะไรเหมือนกันเนาะ อันนี้แล้วแต่กรณี นะคะ แต่ทีเนี้ย เขาก็แอบสับสนเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราปล่อยไปอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นอีโก้ภายในของเขาอ่ะ <laughs> ถ้าเขาปล่อยไปเนี่ย มันจะสบายใจกว่าหรือเปล่า ซึ่งเรามองว่าการปล่อยตรงเนี้ย มันหมายถึงการปล่อยปัญหาตรงนั้นไป เพราะคนคนนี้ไม่ได้คิดที่จะปล่อยคุณไปเลยนะคะ แต่มันน่าจะเป็นปล่อยปัญหาหรือปล่อยภาระที่มันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้มากกว่า เนาะ โอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับคนที่อยู่ในธาตุน้ำ <laughs> คนธาตุน้ำนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยคอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเรานะจ๊ะ ต้องขออภัยจริงๆกับความไม่เต็มที่ <laughs> ของคลิปของเรานะคะ ด้วยความที่มันอาจจะมีการโยกย้ายแล้วก็ไพ่ก็ขนมาไม่หมดนะ ก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าเราก็ได้รับพลังงานบวกกันไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้ <laughs> นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุน้ำทุกคนนะ พลังงานสวยงามมากเลยค่ะวันนี้ ไม่รวมเรื่องความรัก <laughs> นะคะ แต่ความรักก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ โอเค ยังไงก็ ลาไปก่อน เจอกัน EP หน้าเดือนหน้านะคะ บ๊ายบาย